สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เสนอสารคดีชุด สูงวัยสดใส หัวใจเรียนรู้
กองทุนผู้สูงอายุ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกองทุนผู้สูงอายุจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. สองห้าสี่หก มาตรา สิบสาม เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนผู้สูงอายุ โดยเริ่มให้บริการสำหรับผู้สูงอายุ องค์กรผู้สูงอายุ หรือองค์กรที่ทำงานด้านผู้สูงอายุ ตั้งแต่ปี พ.ศ. งบประมาณ สองห้าห้าศูนย์ เป็นต้นมา ปัจจุบันกองทุนผู้สูงอายุให้บริการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ การสนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการเพื่อการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ รวมทั้งมาตรการการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ และในอนาคตจะขยายกิจการเกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพ ความมั่นคง และมีชีวิตคุณภาพที่ดี รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมขององค์กรที่ดำเนินงานเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง กองทุนผู้สูงอายุมีบริการให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ การกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะผ่อนชำระคืนเป็นรายงวดภายใน สาม ปีโดยไม่มีดอกเบี้ย ประเภทของการกู้ยืมจะแบ่งเป็นรายบุคคล สามารถยื่นกู้รายบุคคล วงเงินรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท และรายกลุ่ม สามารถยื่นกู้รายกลุ่มจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ราย วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การกู้ยืมทุกประเภทจะต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน สาม ปีโดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้รายบุคคล หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและมีสัญชาติไทย สอง ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านการเงินทุนประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพ หก มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ใช้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ เจ็ด ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ แปด คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส ต้องไม่เป็นบุคคลค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุค่ะ ผู้ค้ำประกันกู้ยืมรายบุคคล หนึ่ง เป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย และมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ และมีสัญชาติไทย สอง มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้ขอกู้ยืม สาม เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น หก ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสของผู้กู้ เอกสารประกอบการยื่นคำร้องของรายบุคคลนะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้และผู้ค้ำ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำ สาม หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนผู้ค้ำประกัน สี่ ใบสำคัญการสมรส บัตรประชาชนคู่สมรส ทะเบียนบ้านคู่สมรส หรือใบสำคัญการหย่าผู้กู้ผู้ค้ำถ้ามีค่ะ ห้า ใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิตของผู้กู้และผู้ค้ำถ้ามี หก ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี เจ็ด สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของผู้กู้ กรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ต้องมีใบรับรองแพทย์และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพด้วยค่ะ การบริการให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ การกู้ยืมเงินทุนเพื่อไปประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะผ่อนชำระคืนเป็นรายงวดภายใน สาม ปีโดยไม่มีดอกเบี้ย รายกลุ่มสามารถยื่นกู้รายกลุ่มจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ราย วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คุณสมบัติของผู้ขอกู้รายกลุ่ม หนึ่ง เป็นกลุ่มผู้สูงอายุมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการประกอบอาชีพร่วมกัน และไม่น้อยกว่า ห้า คน สอง มีความจำเป็นในการขอรับสนับสนุนกู้ยืมประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพในเรื่องที่ขอรับการสนับสนุน สี่ มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถประกอบอาชีพได้ ห้า สมาชิกกลุ่มมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน แปดพัน บาทต่อคนต่อเดือน หก สมาชิกในกลุ่มต้องไม่เป็นผู้ค้ำค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุประเภทรายบุคคลหรือรายกลุ่มจากกองทุนผู้สูงอายุ คุณสมบัติของผู้ค้ำประกันรายกลุ่มนะคะ หนึ่ง มีอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ และไม่น้อยกว่ากลุ่มละ ห้า คน สอง เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า แปดพัน บาท สาม มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกับกลุ่มผู้สูงอายุ สี่ ไม่อยู่ในระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นที่กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพประเภทรายบุคคลหรือรายกลุ่มจากกองทุนผู้สูงอายุ เอกสารประกอบการยื่นคำร้องรายกลุ่มนะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้และผู้ค้ำ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำ สาม หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนผู้ค้ำประกัน สี่ ใบสำคัญการสมรส บัตรประชาชนคู่สมรส ทะเบียนบ้านคู่สมรส ใบสำคัญการสมรส บัตรประชาชนคู่สมรส ทะเบียนบ้านคู่สมรส หรือใบสำคัญการหย่าผู้กู้และผู้ค้ำถ้ามี ห้า ใบมรณบัตรกรณีสมรส ห้า ใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิต ผู้กู้และผู้ค้ำถ้ามี หก ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี เจ็ด เอกสารหรือหนังสือรับรองการดำเนินงานจากหน่วยงาน องค์กร หรือผู้นำชุมชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดที่ตั้งขึ้น กรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ควรมีใบรับรองแพทย์และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพด้วยค่ะ
กลับมาติดตามสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ